พบกันอีกครั้งกับช่องร้อยเรื่องราว Podcast ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจชีวิตของเพื่อนร่วมโลกชนิดหนึ่ง ที่เอ่อหลายคนอาจจะคุ้นเคย หรืออาจจะถึงขั้นเคยกรีดร้องเมื่อเจอในบ้านหรือในรถยนต์
ค่ะ น่าจะเคยเจอกันบ้างนะคะ
ครับ แต่วันนี้เราจะมองผ่านความตกใจแรกไป เพื่อทำความรู้จักกับแมงมุมพเนจร หรือ Huntsman Spider ในวง Sparassidae กันให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ชื่อดูน่าสนใจนะคะ แมงมุมพเนจร
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็หลากหลายทีเดียวครับ มีทั้งเอกสารข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้จากพิพิธภัณฑ์ในออสเตรเลีย ซึ่งเป็นถิ่นที่พบแมงมุมชนิดนี้ได้บ่อย
อ๋อ ที่ออสเตรเลียเยอะเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เจาะลึกเรื่องพิษของสายพันธุ์เฉพาะอย่าง Heteropoda davidbovi
ชื่อเท่มากเลยค่ะ เดวิดโบวี
ครับผม แล้วก็ยังมีข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือจำแนกวงแมงมุมด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือการปะติดปะต่อเรื่องราวเพื่อเผยให้เห็นว่า อะไรคือความพิเศษที่ซ่อนอยู่ในแมงมุมพเนจร ตั้งแต่เอ่อรูปร่างอันเป็นเอกลักษณ์ พฤติกรรมที่น่าทึ่ง วิถีชีวิตไปจนถึงความลับในพิษของมัน
ครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น
ใช่ค่ะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและอาจจะช่วยเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อสัตว์ชนิดนี้ได้ไม่มากก็น้อยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยความลับของแมงมุมพเนจรกันเลยดีกว่า เอ่อ เริ่มต้นกันที่คำถามพื้นฐานที่สุด พวกมันคือใคร มาจากไหนกันแน่ครับ
ได้เลยค่ะ ตามข้อมูลพวกมันอยู่ในวงที่ชื่อว่า Sparassidae ชื่อสามัญในภาษาอังกฤษก็มีหลายชื่อเลย ทั้ง Huntsman Spider
แมงมุมนักล่า
หรือ Giant Crab Spider ซึ่งก็คือแมงมุมปูยักษ์ ส่วนชื่อไทยที่เราใช้กันก็คือแมงมุมพเนจรนี่แหละ
อืม ชื่อไทยก็เพราะดีนะครับ
แต่มีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันนิดหน่อย คือบางทีอย่างในออสเตรเลียคนท้องถิ่นอาจจะเรียกผิดๆว่าเป็น Tarantula ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะ พวกมันอยู่คนละวงกันเลย และที่เรียกว่า Giant Crab Spider เนี่ย ก็ไม่ใช่แค่ชื่อเล่น ๆ นะคะ เพราะขนาดตัวของมันน่าประทับใจจริง ๆ จัดเป็นแมงมุมขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ใหญ่ขนาดไหนครับ
คือเมื่อกางขาออกเต็มที่นะคะ ความกว้างอาจจะมากถึง สิบห้า เซนติเมตร
โห สิบห้า เซน
ค่ะ ประมาณฝ่ามือผู้ใหญ่เลย ส่วนความยาวลำตัว เพศเมียจะอยู่ที่ประมาณ สอง เซนติเมตร ส่วนเพศผู้จะเล็กกว่าเล็กน้อย ราวๆ หนึ่งจุดหก เซนติเมตร
ก็ถือว่าใหญ่พอตัวเลยนะครับ ใหญ่พอที่จะทำให้หลายคนตกใจได้เวลาเจอ
ใช่ค่ะ เห็นแล้วก็คงมีสะดุ้งกันบ้าง
แล้วลักษณะหน้าตาที่ทำให้มันดูโดดเด่นล่ะครับ เท่าที่เห็นส่วนใหญ่จะมีสีพื้นๆอย่างสีเทาไปจนถึงสีน้ำตาล
ค่ะ สีจะออกแนว earth tone นะคะ
ครับ ขาอาจจะมีลายเป็นปล้องๆ หรือจุดๆ บ้าง แต่ที่เด่นชัดที่สุดจนเป็นที่มาของชื่อแมงมุมปู ก็คือลักษณะของขาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จุดเด่นทางสัณฐานวิทยาที่สำคัญมาก คือขาของมันนะคะ มันไม่ได้ชี้ลงเหมือนแมงมุมทั่วไป แต่มันจะกลางออกไปทางด้านข้างคล้ายกับขาปูจริง ๆ หรือที่เรียกว่า lateral posture
อ๋อ ขากลางๆเหมือนปู
ใช่ค่ะ ลักษณะขานี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญทำให้พวกมันเคลื่อนที่ไปด้านข้างได้อย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเลย
วิ่งไปข้างๆได้
ใช่ค่ะ เร็วมาก ซึ่งเป็นทั้งกลไกหลบหนีศัตรู แล้วก็วิธีเข้าจู่โจมเหยื่อด้วยค่ะ
แสดงว่าลักษณะขากลางๆแบบปูนี่ ไม่ใช่แค่ให้ดูน่ากลัว แต่เป็นกุญแจสำคัญของการเอาตัวรอดเลย
ใช่เลยค่ะ มันมีประโยชน์มาก
แล้วเรื่องลำตัวที่ดูแบนๆล่ะครับ อันนี้เกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวข้องอย่างมากค่ะ ลักษณะเด่นอีกอย่างคือความแบนของลำตัว โดยเฉพาะในหลาย ๆ สกุล เช่นเดลินา หรืออิสปดา ลำตัวจะแบนมากเป็นพิเศษ
แบนเพื่ออะไรครับ
ก็นี่เป็นการปรับตัวทางวิวัฒนาการที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้พวกมันสามารถแทรกตัวเข้าไปอาศัยอยู่ในช่องแคบ ๆ ได้อย่างแนบเนียน เช่นใต้เปลือกไม้ที่หลุดร่อนตามซอกหิน
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ หรือแม้กระทั่งช่องว่างเล็ก ๆ ในบ้านคน แต่ก็มีความหลากหลายนะคะ บางสกุลอย่าง Heteropoda หรือ Neosparassidae ลำตัวจะแบนน้อยกว่า ทำให้มีรูปร่างที่ดูหนากว่าเล็กน้อยค่ะ
พอพูดถึงสกุล Heteropoda ก็ทำให้นึกถึงตัวอย่างที่โด่งดังอย่าง Heteropoda davidbowie เลยนะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ศิลปินระดับตำนานเดวิดโบวี
ใช่ค่ะ ชื่อนี้จำง่ายมาก
แสดงว่าสกุลนี้ก็มีลักษณะเฉพาะตัวเหมือนกัน
ก็มีค่ะ สกุล Heteropoda เนี่ยมักจะมีสีน้ำตาลเป็นพื้น แล้วก็อาจมีลวดลายสีขาวดำผสมอยู่ อย่าง H. David Bowie ที่กล่าวถึงก็มีลักษณะสีสันแล้วก็ลวดลายที่โดดเด่นจนเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อ
ครับ นอกจากนี้ถ้ามองในรายละเอียดทางอนุกรมทิทานนะครับ ยังมีจุดสังเกตอื่น ๆ อีก เช่น ปลายขาของแมงมุมพเนจรจะมีกรงเล็บเพียง สอง อัน
อ๋อ แค่ สอง อัน ซึ่งต่างจากแมงมุมกลุ่มที่สร้างใยดักเหยื่อ ซึ่งมักจะมี สาม อันเอาไว้ช่วยในการยึดเกาะเส้นใย
ครับผม
รวมถึงรูปแบบการเรียงตัวของดวงตาทั้ง แปด ดวง ก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละสกุล อย่าง Heteropoda Olios แล้วก็ Polistes ก็มีรูปแบบตาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
พอจะเห็นภาพความพิเศษทางรูปร่างหน้าตาแล้วนะครับ ทั้งขาแบบปูลำตัวแบน แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยอื่น ๆ
ค่ะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากค่ะ
ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเจ้าแมงมุมพเนจรเหล่านี้ พวกมันไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนกันบ้างในธรรมชาติครับ
ด้วยรูปร่างที่แบนแล้วก็สีสันที่กลมกลืน พวกมันคือสุดยอดนักซ่อนตัวเลยค่ะ ในธรรมชาติเนี่ยมักจะพบพวกมันอาศัยอยู่ใต้เปลือกไม้ที่หลวมๆ ตามซอกหินซอกไม้ผุ
ครับ ชอบที่แคบๆ
ๆ ใช่ค่ะ ขอนไม้หรือใต้ก้อนหินแผ่นไม้หรือเศษใบไม้ที่กองอยู่บนพื้น ร่างกายที่แบนเรียบนั้นเอื้อประโยชน์อย่างยิ่งในการหลบซ่อนในที่กำบังเหล่านี้ค่ะ
แต่ที่ทำให้คนส่วนใหญ่รู้จักหรืออาจจะเรียกว่ามีประสบการณ์ร่วมกับแมงมุมพเนจร ก็คือการที่มันชอบเข้ามาในอาคารบ้านเรือน หรือแม้กระทั่งโผล่มาในรถยนต์
ใช่ค่ะ อันนี้เจอบ่อยเลย
เรื่องเจอในรถนี่ผมว่าหลายคนคงเคยขนลุกมาแล้ว
ใช่ค่ะ นั่นเป็นสถานการณ์คลาสสิกที่ทำให้ใจหายได้เลยอะ อาจจะเจอซ่อนอยู่หลังม่าน หลังกรอบรูป
ครับครับ
หรือในรถก็อาจจะอยู่หลังแผงบังแดด หรือบางทีก็วิ่งพรวดผ่านคอนโซลรถทำเอาตกใจกันยกใหญ่
นึกภาพตามแล้วยังเสียวเลยครับ
ค่ะ เหตุผลที่มันเข้ามาก็ไม่ซับซ้อนค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเพื่อหาที่หลบภัยที่อบอุ่นแล้วก็ปลอดภัย หรืออาจจะตามล่าหาอาหาร ซึ่งก็คือแมลงต่างๆ ที่อาจเล็ดลอดเข้ามาในบ้านหรือในรถของเรานั่นเองค่ะ
อ๋อ เข้ามาหาอาหารหรือหาที่อยู่
ประมาณนั้นเลยค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่ง แล้วก็ท้าทายความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับแมงมุมพเนจรบางชนิดนี่แหละครับ
อืม เรื่องนี้ก็น่าสนใจค่ะ
ปกติเรามักจะคิดว่าแมงมุมเป็นสัตว์สันโดษ ต่างคนต่างอยู่กลัวเพื่อนร่วมชนิดจะมากินกันเองเสียอีก
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันสวนทางกับภาพจำของแมงมุมส่วนใหญ่จริง ๆ มีแมงมุมพเนจรชนิดหนึ่งในออสเตรเลีย ชื่อ Delena cancerides
ครับ
ชนิดนี้มีพฤติกรรมอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ได้อย่างน่าประหลาดใจ อาจมีสมาชิกมากถึงหลายสิบตัว หรือเป็นร้อยตัวอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขภายใต้เปลือกไม้เดียวกัน
อยู่เป็นร้อยตัวเลยเหรอครับ ไม่กัดกันเองเหรอ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ แต่ก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้หาได้ยากมากในโลกของแมงมุม มันแสดงให้เห็นว่าวิวัฒนาการของพฤติกรรมในสัตว์กลุ่มนี้ซับซ้อนแล้วก็หลากหลายกว่าที่เราเคยคิดไว้มากค่ะ
แสดงว่ามีความลับซ่อนอยู่อีกเยอะเลยนะครับ แล้วในแง่ของการกระจายพันธุ์ล่ะครับ พวกมันพบได้แค่ในออสเตรเลียหรือว่ามีอยู่ที่อื่นด้วย
พวกมันมีการกระจายพันธุ์ที่กว้างขวางมากค่ะ พบได้ทั่วโลกในบริเวณที่มีอากาศอบอุ่นแล้วก็เขตร้อน หรือที่เรียกว่ามีการกระจายพันธุ์แบบ pantropical
อ๋อ ทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลจากหลายแหล่งก็ยืนยันตรงกัน ถ้าเจาะจงในออสเตรเลีย สกุล Heteropoda จะไม่ค่อยพบทางตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปส่วนที่เกาะแทสเมเนียก็มีรายงานการพบแมงมุมพเนจรเพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้น หลักๆ ก็คือชนิด Delena cancerides ที่เราเพิ่งพูดถึงเรื่องพฤติกรรมสังคมไป แล้วก็มีสกุล Neosparassus บางชนิดค่ะ
โอเคครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าพวกมันมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน แล้วก็ชอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน คำถามต่อไปก็คือ แล้วในแต่ละวันพวกมันใช้ชีวิตทำอะไรบ้าง มาดูพฤติกรรมของนักล่าชนิดนี้กันครับ
ค่ะ หัวใจหลักของวิถีชีวิตแมงมุมพเนจรก็คือ การเป็นนักล่าที่ว่องไวค่ะ พวกมันไม่สร้างใยเพื่อดักจับเหยื่อเหมือนแมงมุมที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อไม่สร้างใยดัก
ใช่ค่ะ แต่จะใช้วิธีออกตระเวน ลาดตระเวนไปตามพื้นผิวต่างๆ เพื่อค้นหาเหยื่อ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือแมลงแล้วก็สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กอื่นๆ
คือเดินหาเหยื่อเอา
ใช่ค่ะ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่สร้างใยดักเหยื่อ พวกมันก็ยังคงผลิตใยได้นะคะ แต่จะใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่น เช่นสร้างเป็นที่พักอาศัย หรือที่สำคัญคือสร้างถุงไข่สำหรับเลี้ยงดูลูกอ่อนค่ะ
อ๋อ ยังใช้ใยอยู่แต่ใช้ทำรังกับถุงไข่
ถูกต้องค่ะ
แล้วความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เราพูดถึงกันตอนต้นล่ะครับ มันสำคัญกับพฤติกรรมการล่าหรือการเอาตัวรอดยังไงบ้าง
สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ลักษณะขาแบบ letter grade ที่กางออกด้านข้าง ไม่เพียงแต่ทำให้มันดูเหมือนปู แต่ยังมอบความสามารถในการเคลื่อนที่ด้านข้างได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คล่องแคล่วมาก
ครับ ที่บอกว่าวิ่งไปข้างๆได้
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์มหาศาล ทั้งในการพุ่งเข้าจับเหยื่อที่ไม่ทันตั้งตัว แล้วก็ในการหลบหลีกจากผู้ล่าที่อาจเข้ามาจู่โจมได้อย่างฉับพลัน
สุดยอดเลยนะครับ ทั้งล่าทั้งหนี
ค่ะ
นอกจากการล่าแล้วพฤติกรรมอีกอย่างที่น่าสนใจก็คือเรื่องการสืบพันธุ์ พวกเขามีวิธีหาคู่ที่ซับซ้อนไหมครับ
มีรายงานพฤติกรรมการเกี้ยวพาราสีที่น่าสนใจในบางสกุลค่ะ ตัวอย่างเช่น ในสกุลไอโซพอดามีการสังเกตพบว่าตัวผู้จะใช้ระยางคู่หน้าใกล้ปาก ที่เรียกว่าก้ามหนีบ หรือ palps นะคะ
ครับ ไอ้ตรงใกล้ๆปาก
ใช่ค่ะ ซึ่งดัดแปลงไปทำหน้าที่เกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ด้วย เคาะกับพื้นผิวอย่างต้นไม้เบาๆ คล้ายกับการส่งสัญญาณจังหวะ
เคาะเคาะเพื่อเรียกตัวเมีย
ประมาณนั้นค่ะ จากนั้นจะมีการเข้าใกล้ แล้วก็สัมผัสแตะต้องกันอย่างระมัดระวัง ระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ก่อนที่ตัวผู้จะทำการสอดอวัยวะสืบพันธุ์เพื่อถ่ายสเปิร์ม
อืม
มีข้อสังเกตที่น่าสนใจคือตัวผู้ในวงนี้ มักจะไม่ค่อยถูกตัวเมียทำร้าย หรือจับกินหลังจากการผสมพันธุ์ ซึ่งต่างจากเรื่องราวดราม่าที่เราเคยได้ยินในแมงมุมบางชนิดนะคะ
ฮ่าฮ่ารอดตัวไปนะครับตัวผู้
ค่ะ ช่วงดีไป
แล้วพอผสมพันธุ์เสร็จ บทบาทต่อไปก็ตกเป็นของตัวเมียในการดูแลไข่สินะครับ เห็นว่าพวกมันเป็นแม่ที่ดีมากด้วย
ต้องบอกว่าเป็นแม่ที่ทุ่มเทมากจริง ๆ ค่ะ สัญชาตญาณความเป็นแม่ในแมงมุมพเนจรนั้นน่าทึ่งมาก ยกตัวอย่างที่ชัดเจนในสกุลอิโซเปดานะคะ
ครับ อีโซเปดา
ตัวเมียจะสร้างถุงไข่ขึ้นมาจากเส้นใย มีลักษณะแบนๆ รูปไข่ สีขาวคล้ายกระดาษสา
ครับ
ภายในสามารถบรรจุไข่ได้มากถึง สองร้อย ฟอง
สองร้อย ฟอง
ค่ะ เยอะมาก หลังจากสร้างเสร็จ มันจะคาบถุงไข่นี้ไปหาที่ซ่อนที่ปลอดภัย เช่น ใต้เปลือกไม้หรือซอกหิน แล้วเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ยอมห่างไปไหน
แล้วกินอะไรครับตอนนั้น
นี่แหละค่ะที่สำคัญคือมันจะไม่กินอาหารเลยตลอดระยะเวลาประมาณ สาม สัปดาห์ที่ฟักไข่
โห อดอาหารสามสัปดาห์
ใช่ค่ะ ในช่วงนี้จึงดุร้ายเป็นพิเศษ พร้อมจะโจมตีทุกสิ่งที่เข้าใกล้เพื่อปกป้องลูกๆในไข่ค่ะ
โห นี่คือสุดยอดการเสียสละเลยนะครับ แล้วมีแบบอื่นอีกไหมครับ หรือว่าทุกชนิดทำเหมือนกันหมด
ก็มีความหลากหลายเล็กน้อยค่ะ อย่างในสกุลเดเลนาที่เราคุยกันเรื่องอยู่เป็นกลุ่ม
ครับ ตัวที่อยู่เป็นร้อยร้อยตัว
ใช่ค่ะ ตัวเมียจะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย คือก่อนที่จะสร้างถุงไข่ มันจะสร้างแผ่นใยรองพื้นขึ้นมาก่อน แล้วจึงสร้างถุงไข่บนแผ่นใยนั้น เมื่อเสร็จแล้วจึงค่อยเก็บหรือคาบถุงไข่ไปดูแลต่อ
อ๋อมีปูพื้นก่อน
ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในรายละเอียดของพฤติกรรมการดูแลลูกอ่อน แม้จะอยู่ในวงเดียวกันก็ตาม ยังมีอีกหลายชนิดนะคะ ที่แบกถุงไข่ติดตัวไปด้วยตลอดเวลาเลย
แบกไข่ไปด้วยเลย
ใช่ค่ะ ทำให้เคลื่อนไหวลำบากขึ้น แต่ก็เป็นการปกป้องไข่ที่ดีที่สุดค่ะ
แน่นอนว่าโลกของธรรมชาติเต็มไปด้วยการแข่งขันและการล่า นักล่าอย่างแมงมุมพเนจรเอง ก็ย่อมต้องมีศัตรูตามธรรมชาติเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แม้จะเป็นนักล่าที่ว่องไว แต่พวกมันก็ตกเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นได้เช่นกัน ศัตรูตามธรรมชาติก็มีหลากหลายค่ะ ทั้งนกชนิดต่างๆ ตุ๊กแก
ครับ พวกสัตว์ใหญ่กว่า
ค่ะ รวมถึงแมลงนักล่าด้วยกันอย่างต่อบางชนิดที่เชี่ยวชาญในการล่าแมงมุม หรือที่เรียกว่าต่อแมงมุม
อ๋อ มีต่อที่ล่าแมงมุมโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ นอกจากผู้ล่าโดยตรงแล้วยังมีภัยคุกคามในรูปแบบอื่นอีก เช่น พยาธิตัวกลมหรือ nematode worms ที่อาจเข้าทำลายร่างกาย
โอ้ มีพยาธิด้วย
ค่ะ แล้วก็ยังมีปรสิตที่มาเจาะกินไข่ในถุงไข่โดยเฉพาะ ซึ่งได้แก่ต่อแล้วก็แมลงวันบางชนิดที่วางไข่บนหรือในถุงไข่ของแมงมุมค่ะ
ชีวิตไม่ง่ายเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ มีศัตรูรอบด้านเหมือนกัน
ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะกังวลหรือสงสัยมากที่สุด นั่นคือเรื่องพิษของแมงมุมพเนจร โดยเฉพาะเมื่อมีงานวิจัยที่เจาะลึกไปที่ Heteropoda David Bowie ด้วยยิ่งทำให้น่าสนใจว่าพิษของมันมีความพิเศษอย่างไร
เป็นคำถามสำคัญค่ะ และงานวิจัยเกี่ยวกับพิษของ H. David Bowie แล้วก็แมงมุมพเนจรชนิดอื่น ๆ ก็ให้คำตอบที่น่าทึ่งทีเดียว ผลการศึกษาพบว่า องค์ประกอบทางชีวเคมีในพิษของแมงมุมชนิดนี้มีความซับซ้อนแล้วก็หลากหลายอย่างมาก
ซับซ้อนยังไงครับ
คือมันไม่ใช่สารพิษชนิดเดียวนะคะ แต่เป็นส่วนผสมของเปปไทด์หลายสิบชนิด เปปไทด์ก็คือโปรตีนสายสั้น ๆ ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพแตกต่างกันไป
อ๋อ เป็นค็อกเทลของโปรตีนพิษ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดในงานวิจัยนี้ คือการค้นพบสารพิษในกลุ่มที่เรียกว่า ไอ ซี เค หรือ Inhibitor Cysteine Crit Knot ในปริมาณที่สูงมาก
ไอ ซี เค
ค่ะ สารกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จัดเป็นพิษต่อระบบประสาท หรือ neurotoxins ที่ออกฤทธิ์ต่อช่องไอออนในเซลล์ประสาทของเหยื่อทำให้เกิดอัมพาตหรือเสียชีวิต
โห ฟังดูร้ายแรงนะครับ
ค่ะ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ในบรรดาสารพิษ ไอ ซี เค ที่พบใน H. David Bowie เนี่ย มีถึง หก ชนิดที่ไม่เคยมีรายงานการค้นพบในแมงมุมวง Sparassidae มาก่อนเลยค่ะ
หกชนิดที่ไม่เคยเจอมาก่อน นั่นหมายความว่ายังไงครับ มันทำให้พิษของ H. David Bowie ร้ายแรงกว่าชนิดอื่น หรือว่ามันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแมงมุมวงนี้
การค้นพบนี้มีความหมายเชิงวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากค่ะ มันชี้ให้เห็นว่าพิษของแมงมุมในวง Sparassidae อาจมีการวิวัฒนาการที่ซับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์มากกว่าที่เราเคยเข้าใจ
ครับ
การมีสารพิษ ไอ ซี เค ชนิดใหม่ๆ หรือมีส่วนผสมที่แตกต่างกันไป อาจเป็นการปรับตัวเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการจัดการกับเหยื่อประเภทต่างๆ ที่มันล่า หรือเพื่อป้องกันตัวจากผู้ล่าที่แตกต่างกันไปในแต่ละสภาพแวดล้อม
อ๋อ คือพิษมันก็วิวัฒนาการไปตามเหยื่อหรือศัตรูของมัน
ใช่ค่ะ มันเปิดหน้าต่างให้เราเห็นถึงความหลากหลายทางชีววิทยาในระดับโมเลกุลที่น่าทึ่งค่ะ
ฟังดูแล้วพิษของมันซับซ้อน และมีวิวัฒนาการที่น่าสนใจทางวิทยาศาสตร์มาก ๆ แต่กลับมาที่คำถามเดิมที่หลายคนคงอยากรู้ที่สุดเอ่อทั้งหมดนี้หมายความว่าแมงมุมพเนจร โดยเฉพาะเจ้า H. David Bowie เนี่ย อันตรายร้ายแรงต่อมนุษย์มากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องตอบอย่างระมัดระวังนะคะ แต่จากข้อมูลที่มีอยู่ โดยเฉพาะจากหน่วยงานอย่างพิพิธภัณฑ์ออสเตรเลีย ซึ่งมีประสบการณ์กับแมงมุมชนิดนี้มายาวนานคำตอบคือ โดยทั่วไปแล้วการกัดของแมงมุมพเนจรส่วนใหญ่ไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงทางการแพทย์ต่อมนุษย์ค่ะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าจะอันตรายมากซะอีก
ค่ะ อาการที่พบบ่อยที่สุดคืออาการปวด บวม แดง หรือคัน ณ บริเวณที่ถูกกัด ซึ่งอาการเหล่านี้มักจะคงอยู่ไม่นาน และสามารถบรรเทาได้ด้วยวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้น เช่น การประคบเย็นค่ะ
แสดงว่าถึงแม้พิษจะซับซ้อนในห้องแลบ แต่ผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คิด
ถูกต้องค่ะ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังเสมอ แม้ว่ากรณีส่วนใหญ่จะไม่รุนแรง แต่ปฏิกิริยาของแต่ละคนอาจแตกต่างกัน และความรุนแรงอาจขึ้นอยู่กับชนิดของแมงมุมพเนจรด้วย
ครับครับ
ในบางรายที่พบได้น้อยอาจมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น คลื่นไส้ อาเจียน หรือปวดศีรษะ
อืม
ดังนั้น หากถูกกัดแล้วมีอาการปวดรุนแรง อาการไม่ดีขึ้นภายในเวลาที่อันควร หรือมีอาการผิดปกติอื่น ๆ ที่น่ากังวล ก็ยังคงแนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อประเมินและรับการรักษาที่เหมาะสมค่ะ แต่โดยรวม ๆ แล้วไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มแมงมุมที่อันตรายร้ายแรงต่อชีวิตมนุษย์ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ถือว่าคลายความกังวลไปได้เยอะเลย สรุปแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแมงมุมพเนจร หรือวง Sparassidae ในวันนี้ก็คือ พวกมันเป็นนักล่าขนาดใหญ่ที่มีลักษณะทางกายภาพโดดเด่น
ค่ะ เด่นมาก
ทั้งขาที่กางออกเหมือนปู ซึ่งทำให้เคลื่อนที่ด้านข้างได้เร็วมาก ลำตัวที่มักจะแบนแพร่ประโยชน์ในการซ่อนตัวตามซอกหลืบ และบางครั้งก็อาจจะพลัดหลงเข้ามาในพื้นที่ของมนุษย์
ใช่ค่ะ เสริมด้วยว่าพิษของพวกมันส่วนใหญ่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายรุนแรงต่อมนุษย์
ครับ อันนี้สำคัญเลย
ค่ะ และพวกมันยังมีพฤติกรรมทางสังคม และพฤติกรรมการเลี้ยงดูที่น่าสนใจ อย่างการดูแลไข่อย่างทุ่มเทของตัวเมีย หรือแม้กระทั่งการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ในบางชนิด ซึ่งท้าทายภาพจำเดิมๆของเราเกี่ยวกับแมงมุมค่ะ
และจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ อย่างที่เราได้ยินจากงานวิจัย พิษของ Heteropoda David Bowie พิษของพวกมันก็มีความซับซ้อนในระดับโมเลกุลที่น่าศึกษาอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ เป็นขุมทรัพย์เลย
เป็นขุมทรัพย์ของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่อาจนำไปสู่การค้นพบสารประกอบใหม่ๆ ที่มีประโยชน์ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์หรือด้านอื่นๆ ก็เป็นได้นะครับ
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่า แม้แต่ในสัตว์ที่เราอาจมองข้ามหรือหวาดกลัว ก็ยังมีความลับและความน่าอัศจรรย์ทางธรรมชาติซ่อนอยู่มากมายค่ะ
หวังว่าการสำรวจเรื่องราวของแมงมุมพเนจรในวันนี้ จะช่วยให้หลาย ๆ คนที่เคยรู้สึกกลัวเพียงอย่างเดียว ลองเปลี่ยนมุมมองและเห็นถึงความพิเศษ ความน่าทึ่งในฐานะส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่ซับซ้อนรอบตัวเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ และขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดค่ะ เมื่อพิจารณาถึงความสามารถในการปรับตัวที่ยอดเยี่ยมของพวกมัน ทั้งลักษณะทางกายภาพที่เอื้อต่อการซ่อนตัว การปรับตัวให้อยู่ใกล้ชิดกับสภาพแวดล้อมของมนุษย์ได้
ครับ
รวมถึงความหลากหลายและความซับซ้อนขององค์ประกอบในพิษที่เริ่มมีการค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างในกรณี H. David Bowie
ครับครับ
มันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า ยังมีอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับแมงมุมพเนจรชนิดอื่น ๆ อีกนับร้อยชนิดที่กระจายอยู่ทั่วโลก
นั่นสินะครับ
อาจจะมีชนิดใหม่ ๆ ที่รอการค้นพบ หรือมีความลับทางชีวเคมีในพิษของพวกมัน ที่อาจมีศักยภาพในการนำไปใช้ประโยชน์อย่างที่เราคาดไม่ถึง ซ่อนอยู่อีกมากมายก็เป็นได้นะคะ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้เรื่องราวเจาะลึกของแมงมุมพเนจรก็มีเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ